สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพื่อนๆชาวราศีเมษและทุกๆราศี ที่ติดตามตามติดกันตลอดปีที่ผ่านไปนะคะ เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ วางแผนชีวิตกันค่ะ เล่าเรื่องราว ผ่านไพ่ทาโร่เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ การงานเงินและความรักค่ะ ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตนเองค่ะ อืม กำลัง จะนะได้เรียนรู้จากอดีต ความประมาทคือหนทางของความตายนะคะ ความตายก็คือความทุกข์โศกเศร้าเหงารักนะคะ ก็คือความประมาท ความ แน่นอนที่ว่าแน่นอนไม่แน่นอนนะคะ ในเรื่องราว เพื่อน อุปสรรคปัญหานะคะ การงานการสังคมเพื่อนฝูง แล้วก็เป็นความรู้สึกนึกคิดนะคะ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวเสาร์ดาวตัวแทนของกรรมะ ปัจจุบันกรรมการลงมือทำ ความดาวเสาร์คือความ เครียด ความ อดทนนะ รอคอย ความวิตกกังวล ความ นะ ความอดทนนะคะ นะ เสาร์คือดาวความเข้มแข็งค่ะ ดาวเสาร์กรรมะ การงานอาชีพปัจจุบันกรรมการลงมือทำ เสาร์ย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเสาร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือน ลาภะ ลาภฟลุกๆ ลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะ การงานนี้ ผ่าน ความเข้มแข็ง นะ ผ่านความเครียด วิตกกังวล นะ ผ่าน กรรมะ การกระทำนะ มันเป็นเรื่องราวของการจบสิ้นไปแล้วค่ะ การงานอาชีพนะคะ ฟ้าผ่าเปี้ยงค่ะตนเอง ก็ พบเจ้ากรรมนายเวร นะ พบ คนที่สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจนะ ว่าจะปรารถนา ก็ได้พบแล้ว นะสิ่งเก่าๆก็หลงเหลือเพียงอดีตนะคะจบไปแล้วค่ะสามารถแก้ไขได้สิ้นสุดการรอคอย นะสิ่งที่ปรารถนาจะได้ไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาก็ถึงเวลาที่เทวดามาเป่าแตรส่งข่าวแล้ว ผลของความดีที่เจ้าทำไว้ท่านก็จะได้แก้ไขจบสิ้นไปนะ จบปัญหาไปค่ะ ฟ้าผ่าเปี้ยง การจบสิ้นไป ของ อืมลาภผลที่ปรารถนา นะ ลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภ นะ ข้างหน้านี้ เขาจัดให้แล้วค่ะได้ลาภที่ดี ได้บุตรหลานบริวารร่วมกันค่ะ ได้พบคู่นะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตได้เจอกับท่านพี่ค่ะ การบริหารการเมืองการปกครอง เมื่อดาวอังคารปรากฏความมั่นคงปรากฏนะคะสิ่งที่ได้มา เป็นมรดกสืบทอดค่ะ จบสิ้นไปค่ะสิ่งเก่าๆ เรื่องราวแต่หนหลัง เย้าแย่ไร้สาระ ก็ได้เรียนรู้เป็นบทเรียน ขี้งุนงิดฉุนเฉียวง่ายฟ้าผ่าเปี้ยงนะคะ ตนเองนะพระพฤหัสก็ย้ายมาทับลัคนาในรอบสิบสองปีต่อมา การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ พระพระ พระพฤหัสราชาโชคถูกโฉลกโชคเฉลานะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะแต่ก็ได้เรียนรู้ มีประสบการณ์ ความสุขสงบจะมาเยือนก็ได้เรียนรู้นะคะ ไปพบกับเจ้ากรรมนายเวร พบแล้วก็จบสิ้นไป สิ่งที่ดีจัดไว้ให้แล้ว แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิต ในปีที่แล้วที่ผ่านไปนะคะ มั่นคงแล้วค่ะการเปลี่ยนแปลง ก็ได้พบกับ อังคารครูท่านทักนะคะ ได้ลาภ ทางไกลการเปลี่ยนแปลงจากดาวอังคารดาวอังคารนั้นก็คือ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะ การเปลี่ยนแปลงยกย้าย ก็ทำให้คลาย หายทุกโศกเศร้านะคะ พบคู่ค่ะ สิ่งที่ปรารถนานะคะนะความประมาทนะคือหนทางของความตาย ความแน่นอนที่ว่าแน่นอนแล้วไม่แน่นอน สิ่งที่ปรารถนานะคะ รู้สึก ไม่แน่นอนอะไรที่มีอยู่ ก็ต้อง เริ่มด้วยความคิดนะคะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติการงานการสังคมสิ่งที่ได้มานะปัญหาผ่านพ้นไปบริหารที่ความคิดกับชีวิตเปลี่ยน นะอะไร ที่เรามีดีแล้วค่ะเขาจัดไว้ดีแล้ว นะ ความในใจความคิดภายในใจ ก็ได้เริ่มต้นใหม่ ข่าวดีที่รอคอย คนโสดก็ได้พบคู่ การเปลี่ยนแปลงชีวิต การยกย้าย สุขทะ สุขเศร้าเหงารัก ก็มีคนมาเยียวยารักษาแผลใจ นะความคิดภายในใจค่ะ ความรัก ที่ รอคอย ก็ไม่ต้องรอนะคะมันเป็นเพียง มายาค่ะนะ แอบรัก ขยัน ให้ถูกที่ถูกทางถูกคนค่ะ งาน work from home นะคะจะได้ลาภค่ะ มีคน สนับสนุนการงานค่ะ ได้ลาภ เกิดการเปลี่ยนแปลง การแต่งงานพบคู่โครงการไปยาวๆก็ได้พบกับผู้ใหญ่กว่าค่ะ พบกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล การเปลี่ยนแปลงตนเอง นะก็จบสิ้นกับสิ่งเก่าๆความหวัง ที่ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ก็ได้พบกับ เนื้อคู่ อุปถัมภ์ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ ทำใจยอมรับได้ก็คลายหายเศร้าทุกหมองนะคะ สรุปแล้วค่ะ ความรัก ที่นำพลังความคิดเครียดวิตกกังวลจากอดีตถึงปัจจุบัน เป็นเพียง ไปเจอคนที่ มองไม่เห็นตัวนะคะ คนห่างไกลค่ะ นำพลัง ไปใช้กับการโฆษณาประชาสัมพันธ์กับการงานนะคะ ตนเองค่ะได้เข้าไปบริหาร มฤตยูลี้ลับเร้นลับนะคะการเงินรายได้ ได้มาก้อนโตเลยค่ะ ได้มาจากคู่ หุ้นส่วนคู่ค้าคนรัก นะเดินหน้าต่อไปค่ะ นะหายเจ็บป่วยหายไข้ นะงานออนไลน์การค้าขายติดต่อ แสวงหาความก้าวหน้าชีวิตวัตถุนิยมทะยานมุ่งขึ้นไป ขึ้นสู่สูงร่วงลงสู่สามัญก็ขึ้นได้ใหม่อีก นะด้วย เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ปาฏิหาริย์ปรากฏลงมือทำ นะด้วย มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะทำการค้ากับแวดวงสังคม นะการแข่งขันนี้ก็ เป็นเรื่องราวของ ความใฝ่ฟ้า ไขว่คว้านะคะ สิ่งที่ปรารถนาจะได้ไม่ได้ เป็นเรื่องราวของแต่หนหลังค่ะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ มิตรภาพ คงอยู่เสมอค่ะ ไม่มี มิตรแท้หรือศัตรูถาวรค่ะนะเดินหน้าต่อไปค่ะนะภายภาคหน้านี่ก็ อนาคตอันใกล้ไม่ไกลแม้การเงินไม่เสถียรก็ยังได้พบกับ ผู้ที่มีเรือพ่วงมาหนึ่งลำสนับสนุนเป็นคู่เนื้อนาบุญสนับสนุนให้ตนเองได้ ลาภ ลาราชาโชคนะพระพฤหัสราชาโชคทุกโฉลกโชคเฉลาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะได้อย่างเสียอย่างค่ะ ได้ลาภอสังหา ใหญ่โตค่ะสวยโออะไรในเมืองกรุงก็ได้ทำมาค้าขายค่ะ สุขทุกข์รวยจนนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมีความหวัง มีความหวังมีกำลังใจไม่ท้อแท้นะคนโสดก็ให้ ก็ได้พบแล้วคนแต่งงานแล้วก็มีบุตรให้กำเนิดคลอดบุตรนะคะ นะคนโสดนี่ก็ เดินหน้า กับการแข่งขันค้าขายอยู่ในวง ของ การค้าค่ะ คิดฝันอะไรแล้วลงมือทำนะภายภาคหน้าอันใกล้ไม่ไกลนี้ต่อยอดไปสู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ตลอดทั้งปีภาพรวมนะคะ การงานการสังคม การแข่งขันนะคะ ต้องโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์นะคะแม้การเงินจะไม่มั่นคงนะแต่ก็ยังผ่านไปได้นะผู้คนก็ต้องผ่านเศรษฐกิจ นะ การเงิน ภาวะเงินเฟ้อนะคะก็ดีขึ้นสดใสเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ได้แก้ไข ที่ตัวเราเองนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ก็คือตัวเราได้ลาภ การเติบโต เป็นผู้ใหญ่ตามวันเวลานะคะ นี้พบคู่ก็มีเกณฑ์ได้พบ กับ คู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักมีบุตรหลานบริวารร่วมกันเดินหน้าต่อไป ลงมือทำคิดฝันอะไรแล้ว นะ นี่เป็นเรื่องราว ที่ สิ่งที่ปรารถนานะก็ต้องปล่อยวางนะคะ ภาวะเศรษฐกิจไม่เสถียรไม่แน่นอน ก็วางแผนการค้าอันนี้สบายแล้วค่ะ ชีวิตสบายมากขึ้นดูผู้คนรายล้อม คิดไอเดียสร้างสรรค์ฝันเป็นจริงไม่ปล่อยให้ช้าเนิ่นนานค่ะ เสียสละอดทนนะคะรอคอยได้ อดทนได้ได้ลาภ จากการเป็นผู้เสียสละงานปิดทองหลังพระค่ะ อกหักรักคุดผิดหวังนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเป็นเรื่องมายาภาพลวงตานะไปพบกับ ความเย็นช้านะคะเราก็อยู่กับสิ่งที่มีค่ะ เพื่อนการงานการสังคม การคิดมีไอเดีย การแข่งขันที่ปัญญานะ สบายดูผู้คนรายล้อมนี่ก็ได้แต่งงานได้พบคู่ นะคู่บุญบารมีค่ะคู่นี้ก็จะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเลย โชคดีที่สุดแล้วนะ มีบุตรหลานบริวารร่วมกันการเงินมีพลังหา ด้วยการศึกษาความรู้ดี มีพลังหาการเงินจับจ่ายเหลือเฟือเลยนะคะอยู่ในแวดวง ของการเงินก้อนโตนะมฤตยูลี้ลับเร้นลับ นะอยู่ในเรือนการเงินรายได้พร้อมกับคู่ นะได้พบคู่ มีพละกำลังที่แข็งแกร่งตนเองก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับ การ ใช้ความรู้เป็นสตรีผู้ทรงทรงพลังชายก็เข้มแข็งแกร่งนะคะมีเสน่ห์ค่ะ นำเสน่ห์ให้ถูกที่ถูกทางถูกคนเอาวางแผนอะไรที่อดทน ข่มกลั้นได้นี้ก็ชนะ ชนะแล้วได้พบคู่ที่คิดใฝ่ฝันเอาไว้นะคะอะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะ ลงทุนไปแล้ว ขาดทุนสิ่งที่ได้กลับคืนมา ในดีมีเสียในเสียมีดีนะสุดท้ายก็ได้นะคะได้บริหารการงาน เป็นผู้บริหารเองเลยค่ะ สร้างบุญบารมีต่อไปค่ะอันนี้แต่งงานแล้วก็มีบุตรนะคะ มีบุตรมาหนึ่งค่ะ สัตว์เลี้ยงแสนรักสิ่งที่ได้มา ชัยชนะชนะใจตน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ โอกาสก็ได้ ตนเองเลยค่ะ ก็ได้ลาภการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ พระพฤหัสราชาโชคถูกโฉลกโชคเฉลาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองการเปลี่ยนแปลงนี้ได้พบกับ ความรุ่งเรืองเป้าหมายไปยาวๆนะคะ ด้วยสติปัญญาความรู้ค่ะ ปัญญา มีโครงการเป้าหมาย ที่จะ ติดต่อค้าขาย หาลาภผล ที่มั่นคงแล้วค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ได้ อสังหานะคะริมทรัพย์ อโหสิกรรมก็เริ่มที่ตัวเราค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญคนเรามาเจอเจอกัน มาเรียนรู้ มาทะเลาะวิวาทเย้าแย่ล้อกันเล่นและไม่จริงจัง ตนเองก็ ปล่อยวางนะคะอย่าไปคิดเครียดอะไรที่ ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปค่ะเริ่มต้นใหม่ ด้วย ความคิด ดีนะคะ ทุกโศกเศร้ามาลายหายไปค่ะปล่อยวางยังรากลึกลงไป ได้เป็นผู้ อดทนอดกลั้นสูงนะสุขภาพจิตดีมากขึ้นค่ะ นำ ความคิด มาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำการค้า การแข่งขันชนะใจตนสุขภาพแข็งแรงค่ะ ให้ชาลีแองเจลให้คำแนะนำนะคะ สิบเก้า เมษายน พระพฤหัสราชาโชค ดาวตัวแทนของความรุ่งเรืองก้าวหน้าการแต่งงานเป้าหมายนะคะ แล้วก็เป็นดาวตัวแทนของวินาศ ความได้รับการอุปถัมภ์ได้ลาภ ที่ผ่านอุปสรรคปัญหาด้วยความเข้มแข็ง ได้ลาภที่ดีค่ะ พระราชาโชคทับลัคนา มีความสุขสงบมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ลาภใหญ่ การงานอาชีพใหญ่โตค่ะ ดาวเสาร์ย้ายหนึ่งมีนาคมไปอยู่ลาภะอันได้ลาภจากดาวเสาร์นะ ดาวเสาร์ก็คือตัวแทนของการงานอาชีพ การได้ ลาภใหญ่ค่ะ ดาวเสาร์ยกหลังจากลัคนาไปยาวๆเลยนะคะ หนึ่งมีนาคมยาวไปสองปีครึ่งเลยค่ะ ได้ลาภ การเปลี่ยนแปลง พบผู้ใหญ่ หนทางไกลติดต่อค้าขายรุ่งเรืองค่ะ คิดฝันอะไรแล้วลงมาทำสำเร็จ แต่ต้องผ่าน การแข่งขัน ชนะอะไรใดๆยังไม่เท่าชนะใจตน ชนะใจตน ฟ้าเปิดสดใสค่ะ ได้ลาภ ลาภที่ดีค่ะ มีความหวังมีกำลังใจ ที่จะฟื้นคืนชีพ ข่าวดีที่รอคอยนะคะ ได้พบกับ ความสำเร็จนะคะ Protection ขอบคุณที่มาสนับสนุนกันและกันนะคะ สวดมนต์อ้อนวอนนะนี่ควรถือศีลปฏิบัติธรรมด้วย ไปไหนไกลๆรอดแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนแปลกหน้า และสถานที่ไม่คุ้นเคย เทวดานางฟ้าคุ้มครองให้รอดค่ะ Justice ค่ะ คู่ค่ะ อยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะ คู่ได้ตกแต่งกันตามประเพณีค่ะ การเงินนี้ก็ได้ตรงไปตรงมา จากการมีคู่ การเงินรายได้ มฤตยูลี้ลับเร้นลับทำให้ได้ พบความรักพบคู่การเปลี่ยนแปลงตลอดยาวไปเลยค่ะ เจ็ดปีเต็มข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้พบกับความมั่นคง กับชีวิตคู่และความรักค่ะ ฟรีดอมอิสระเสรีนะคะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะปล่อยวางค่ะ เหมือนนกน้อยบอยเบนออกสู่โลกกว้างไม่อยู่ในกรงขังนะคะ มีความคิดอิสระที่จะทำอะไรด้วยความสุข บริหารความคิด นะไม่ต้องไป ยึดมั่นถือมั่นค่ะ ปล่อยวาง หาเหตุของความดับทุกข์ได้ ก็ใช้ ความเข้มแข็งนะคะ จาก พลังจิตค่ะนะ จิตเข้มแข็งอยู่ที่กายแข็งแรงหรือกายแข็งแรงมีดวงจิตเข้มแข็งด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ โชคดีค่ะ